สวัสดีครับผมนาย Narongsak kieatbumrungkachon นะครับรหัส 5310060040 นะครับวันนี้เรามาทำชิ้นงานที่มีชื่อว่าโครงล้อหน้าจักรยานนั่นเองนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เปิดคลิกโอเค เข้าสเก็ตเลือกระนาบด้านหน้า ระนาบด้านหน้าเข้า line center line ลากขึ้นไป ขนาดโอเค Tool Sketch Tool Dynamic Mirror คลิกที่ Center Line ที่สร้างไว้ โอเค ต่อไปเข้า Line ลากที่จุดกำเนิดไปทางซ้าย ขนาดนะครับประมาณ ข้างบนขวา บน ขวา ขึ้น เข้าลายใหม่นะครับ ถ้าเท่ากัน ลง คลิก ที่เส้น center พอดี โอเค ต่อไป เราจะมากำหนดขนาดกันนะครับ ต่อไปก่อนอื่นก็ใช้ T point R ก่อน ซ้ายคลิกขวา โอเค Smart Dimension กดชิปค้างไว้ คลิกที่รัศมีโค้งกับเส้นศูนย์กลาง เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเส้น Center Line ก่อน เป็นเส้นทึบที่เราสร้างมาไว้ข้างล่างเป็น Center Line เข้า Smart Dimension ชิปค้างไว้ เลือกเส้นบนเส้นล่าง Diameter เท่ากับ 40 ชิปค้างไว้ เส้นล่าง Diameter เท่ากับ 20เดี๋ยวกลับไปแก้ก่อนนะครับใจเย็นนะครับ กำหนดก่อนใจเย็น อย่าสร้างให้มันใหญ่มากนะครับเดี๋ยวจะแก้ลำบาก โอเค ลบก่อนนะครับลบ คลิกลายใหม่ ลากลงมาไปทางขวา ได้แล้วก็กำหนดขนาด กดชิปค้างไว้ ลงมา เท่าไหร่ diameter ตรงนี้ 20 โอเค Smart Dimension วัดความกว้างตรงนี้เท่ากับ 30 ความกว้างเส้นนี้เท่ากับ 60 ความกว้างอันนี้เท่ากับ 84โอ้134โอเค ลบก่อนลบก่อน ลบวาดใหม่ก็ได้ครับไม่ได้ปัญหาเยอะแยะครับ เข้าลาย ลากเส้นขึ้นมา โอเค T point arc โอเค กำหนดความสัมพันธ์ให้ center กับ center ตรงนี้ center กับ center ตรงนี้เป็น horizontal กัน โอเคต่อไปก็ กด shift เส้นบนเส้นล่าง diameter 40 โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ ให้จุดนี้กับจุดนี้ กำหนดความสัมพันธ์ก่อนนะครับ จุดนี้กับจุดนี้เป็น horizontal กันเรียบร้อยนะครับ ก็สถานะเป็น fully defined แล้ว ต่อไป เราก็จะทำการ หมุนมันนะครับหมุน เข้าที่ feature revolve มันเด้งขึ้นมา ให้กด yes โอเค เลือกแกนที่ต้องการจะหมุน เลือกที่แกนด้านล่าง 360 องศา โอเค ก็จะได้แล้ว ต่อไป ให้ เข้าที่ระนาบ ด้านไหนเอ่ย อ๋อไปแก้ไขสเก็ตนะครับคราวนี้ edit sketch เมื่อกี้เราเข้าด้านหน้า ก็ใช้คำสั่ง fillet รัศมีเท่าไหร่ รัศมี 5 ก็เลือกไป จุดนี้ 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 กับจุดนี้ โอเค 4 จุดเรียบร้อยนะครับ ออกมา เราก็จะได้รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้ว ก็ isothermal isometric นั่นเอง ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการสร้างเส้นศูนย์กลางนั่นเองนะครับ โดยเข้าที่ระนาบด้านหน้า คลิกที่คำสั่งสเก็ตเลือกระนาบก็คือ front คลิกที่ Center Line ลากขึ้นมา ลากขึ้นไปตรงๆนะครับ ให้มันขนาน โอเค ลากจากจุดกำเนิดไป กำหนดขนาดว่าเส้นนี้ยาวเท่ากับ 225 มิลนะครับ โอเค ได้ 225 มิลแล้วมาดูที่จุดปลายกันนะครับ ว่าเราจะสร้างกันยังไง เข้าที่ลาย ก็ลากไปคร่าวๆก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ลากคร่าวๆแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำการกำหนดขนาดนะครับ ให้มุมตรงนี้กับตรงนี้เท่ากับ 100 ให้มุมนี้กับมุมนี้เท่ากับ 250 ให้มุมนี้กับมุมนี้เท่ากับ 135 โอเค กำหนดเส้นนี้ จุดนี้ถึงจุดนี้ เลือกกำหนดเส้นนี้ยาวเท่ากับ 10 นะครับ เส้นนี้เท่ากับ 4.5 เส้นบนนี่ก็คือ 3.5 เส้นนี้ต่อเป็น 3 เส้นนี้เป็น 2 โอเค เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไป เราก็จะทำการ Mirror นะครับ ใช้คำสั่ง Mirror โอเค Mirror นะครับ ก็เลือกเส้นที่ต้องการสะท้อน แล้วก็เลือก Mirror About เลือกแกนที่เราสร้างขึ้นมา โอเค ต่อไป เราก็จะทำการหมุนนะครับ revolve นะครับ การ revolve กด no โอเค รอบแกน มาเลือกแกนก่อนนะครับ ก่อนมันยังมองไม่เห็นแกนใช่ไหมครับ ก็มาดู view temporary axis แล้วก็เอาใหม่ครับ revolve มา no กดเลือกแกน แกนนี้ โอเค ความหนาเท่าไหร่ เราจะให้มันมีความหนาเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวสักครู่นะครับ ใจเย็นก่อนนะครับ โอเค มันจะให้มันหนา 1.5 มิลลิเมตร นั่นเอง โอเคครับ ก็ 1.5 มิลลิเมตร อ่าฮะ โอเค เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ไหนดูรูปเต็มๆสักครู่นะ โอเค เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มันหนา 1.5 ต่อไปนะครับ เราจะทำการ สร้าง จะต้องเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าครับ อันนี้ เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่ออันนี้เป็น โครงล้อนะครับ โครงล้อ โครงล้อนั่นเอง โอเค ต่อไป เข้าที่ ระนาบด้านบนนะครับ ระนาบด้านบน ที่คำสั่งสเก็ตเลือกสเก็ต ก็เลือกระนาบด้านบน ระนาบด้านบน โอเค จะวาดวงกลมขึ้นมาที่ระนาบด้านบนบนเส้นนี้ รัศมีเท่ากับ เท่าไหร่ 2 นะครับ จุดศูนย์กลางถึงจุดปลาย ใจเย็นนะจุดศูนย์กลางถึงจุดปลาย เท่ากับ 45 หรือเปล่า 45 นะครับ โอเค ได้อย่างนี้แล้ว ลบที่มันฟิก ออกนะครับ ลบความสัมพันธ์นี้ออก โอเคครับ เราก็จะได้มา วงกลมเราก็จะได้วงกลมแล้ว ต่อไปทำอะไรต่อ ต่อไปเราก็จะสร้าง เส้นนำทิศทางการดึงนะครับ แต่เราต้องเปลี่ยนอันนี้ก่อน ว่าเป็น หน้าตัดซี่ล้อนั่นเอง หน้าตัด ซี่ล้อนะครับ หน้าตัดซี่ล้อ โอเค ต่อไป เข้าที่ระนาบ ระนาบไหนเอ่ย ระนาบด้านหน้านะครับ เข้าที่ front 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 โอเค เข้าที่ front แล้วก็ลาก center line ขึ้นมา ลาก center line ที่ระนาบ front โอเค center line นะครับ ลากที่จุด ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นไว้ เลือกที่ front นะครับ แล้วก็ edit sketch มัน ก็เลือก center line ก็ลากขึ้นไปข้างบนนะครับ ลากให้มันไม่ต้องชิดนะครับ ไม่ต้องชิดนะครับ โอเค แล้วก็กำหนด ให้มุมมันทำกับแกน เส้นศูนย์กลางเท่ากับ 95 นั่นเอง ได้แล้ว แล้วยังไงต่อครับ ต่อไป เราก็จะทำการ เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อ เส้นนำ ทิศการดึงนะครับ เส้นนำทิศการดึง โอเค เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะทำการดึงนั่นเองนะครับ ก็ที่ extrude จะดึงแบบ up to body เลือกแนวแกนที่จะให้ดึง เลือก รูที่จะให้ดึง เส้นนี้ครับเส้นนี้ โอเคครับใจเย็นก่อนนะครับ Up to body นะครับใจเย็นนะครับ up to body เดี๋ยวเอาใหม่ก่อนนะครับใจเย็นนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ Extrude up to body เลือกเส้นที่จะนำก็คือเส้นนี้ เลือกชิ้นงานก็คือ รูเจาะนั่นเอง ออกจากสเก็ตให้หมดก่อนนะครับ โอเค เอาใหม่นะครับเอาใหม่ ดึงระนาบด้านไหน ดึงระนาบด้านบน เดี๋ยวนะครับใจเย็นนะครับ ดึงระนาบด้านบน up to body up to body up to body ทิศของหัวลูกศรตามเส้นแนว ศูนย์กลางที่เราสร้างไว้ โอเค โชว์หน่อย โอ้โออยู่ไหนแล้วเอ่ย ก็จะเลือกโครงล้อนะครับ Surface ที่เราจะ up to ด้วย ทางกลับด้านกัน สังเกตว่าจะมีเส้นล้อโผล่ออกมาหนึ่งเส้นแล้วนะครับ ซึ่ง เราก็จะ ได้ตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับก็กด โอเคเข้าไป โอเคเข้าไปปุ๊บเราก็ ทำการ อะไรเอ่ย จะใช้คำสั่ง circular pattern นะครับ เข้าที่ circular pattern ก็เลือก body to pattern เลือกแกนก่อนนะครับแกน ที่เราจะใช้คือแกนตรงกลางนั่นเอง จำนวน 32 นะครับ body ที่จะ pattern ก็คือ เช่นนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ได้มาก็คลิก โอเค เราก็จะได้มาหนึ่งข้างแล้ว ต่อไปเราก็ใช้คำสั่ง mirror นะครับ เราจะใช้ mirror คอมผมจะไม่ไหวแล้วนะครับ mirror นะครับ ใช้คำสั่ง mirror mirror นะครับ mirror ระนาบด้านขวานั่นเอง Feature to mirror ก็คือ อันนี้ทั้งหมด circular กับซี่ล้อจักรยาน แต่เราก็จะใช้ body แทนนะครับ ก็มาคลิกเลือกทีละอันนะครับ ค่อยๆคลิกไป คลิกคลิกคลิก ก็มี 32 อันก็คลิก 32 ทีครับ ไม่ได้ยากครับ นับไปเรื่อยๆครับ ใจร่มๆครับ ไกลหมดแล้วครับ ใจเย็นๆนะครับ คอมเริ่มช้าตอนนี้ประมวลผลหนักเลยนะครับ ก็ลุ้นอยู่ครับ ไม่ให้มันดับไปนะครับ ใจเย็นนะครับ ใจเย็น ไม่ต้องรีบนะครับ ถ้ารีบก็ดีนะครับ ก็คลิกให้หมดทุกเส้นเลยนะครับ ที่เราต้องการ เดี๋ยวใกล้จะหมดแล้วนะครับ ใกล้จะหมดแล้ว ใกล้แล้ว โอ้โหสลาสุดยอดจริง โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ติ๊กถูกไปนะครับ เราก็จะทำการ mirror สำเร็จเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ